สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มานำเสนอครับนำเสนอครับ สี่แยกรัชโยธินครับสี่แยกรัชโยธิน วันนี้นำเสนอสี่แยกรัชโยธินนะครับ ขาวแดงครับหนูยืนขาแดงนะหนู นะครับ อันนี้หน้าสอนอครับหน้าสอนอรัชโยธิน หน้าสอนอรัชโยธิน พอดีผ่านมาเจอครับและนำเสนอเยี่ยมชมชื่นชมหน่อยครับ ในบัตรหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของสอนอ จราจรรัชโยธิน มีสองฝั่งนะครับมีสองฝั่ง ประชาชนผ่านไปผ่านมาก็ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยแล้วครับ เยี่ยมชมครับเยี่ยมชม สองฝั่งฝั่งฝั่งเลยนะครับถ้าจะมีฝั่งหรือฝั่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางม้าลายนะครับทางม้าลาย เดี๋ยวดูที่นึงครับ ของฝั่งนะครับ อ่าแล้วน้ำเหนือครับน้ำเหนือครับน้ำเหนือนี่ ตรงอีกฝั่งข้างในผมก็เป็นซอยออกมาอีกฝั่งครับ นี่ก็ทางม้าลายฝั่งเลยนะ เราไปฝั่งแล้วครับ เป็นการกวดขันวินัยจราจร เราก็ไม่สนับสนุนนะครับใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะครับ เราก็มานำเสนอครับนำเสนอ สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับ ผมตกไปโปรยครับผมตกไปโปรยแต่ก็ยังขยันอยู่ อ่าเยี่ยมชมครับเยี่ยมชม เยี่ยมชมครับ เห็นไหม อันนี้พื้นที่ขาวแดงแล้วครับขาวแดงหมดเลยนะเนี่ย อันนี้คือขาเข้าสอนอเลยทางเข้าสอนอเห็นไหม เข้าสอนอ เป็นการกวดขันวินัยจราจร น่าจะเป็นระเบียบใหม่หรือไม่ โดยการยืนดักนะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกการยืนดักจับนะ แต่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าการยืนดักจับนะตรงนี้ แต่ภาษาข้าราชการคือกวดขันวินัยจราจรครับ นะครับ ไปผ่านมานะผ่านมาผ่านมานี่ก็เป็นทางเข้าเลย นี่ก็มีสองนายนะครับ อยู่ตรงโค้งพอดีนะโค้งไอ้ป่ะ พอโค้งมาก็เจอเลย โค้งมาก็เจอเลย นะครับ โค้งมาปุ๊บเจอปั๊บเลยเนี่ย ตอนนี้เป็นทางม้าลาย ท่านจะยืนตรงทางม้าลายหมดเลยไหม เป็นทางม้าลายนะครับทางม้าลาย มาทางม้าลาย นี่จะเป็นทางม้าลายครับ ดาวกระจายครับดาวกระจายยืนดักสี่แยกดาวกระจายครับ มุกมุมไหมครับมุกมุม สวัสดีพี่พี่ท่านด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางไงบ้างตรงนี้ก็เป็นทางม้าลายนะครับนี่ทางม้าลาย ทางม้าลายทางเข้า ทางเข้าทางออก น้ำเหนือครับน้ำเหนือครับ เราก็ดูไปแล้วครับ สี่แยกรัชโยธินครับสี่แยกรัชโยธิน กระจายครับ มาไปผ่านมาก็สวมหมวกกันน็อกไปด้วยนะครับ อ่าเราก็ไม่คนทำผิดนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้สวมหมวกกันน็อกมาด้วยนะ หน้าสอนอสี่แยกรัชโยธินเลยนะครับหน้าสอนอ นะครับ หน้าสอนอเลยนะครับ หมวกสองใบนะครับหมวกสองใบ ใบเดียวไม่ผ่านนะครับ ใบเดียวไม่ผ่านนะครับ มีทุกมุมครับทุกมุม เอาละครับ รถขาวแดงแล้วครับหนุน เรียกรถอยู่ตรงขาวแดงหนุนทางโค้งทางเลี้ยวนะครับ ทางเลี้ยวด้วยนะครับหนุน เห็นไหมครับ ประชาสัมพันธ์นะครับสี่แยกรัชโยธินนะครับ มีกำหนดปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็ ผ่านไปผ่านมาก็ส่งหมวกกันน็อกมาด้วยแล้วครับ เราไม่ผ่านก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝนตกไปโปรยครับฝนตกไปโปรย ไปโปรยครับ สวัสดีสมาชิกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ อันนี้ออกมาจากฝั่ง โค้งแยกแล้วเนี่ยเลี้ยวมาเลี้ยวขวาเลยครับเจอสี่แยก สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับอ่านำเสนอครับสนับสนุนครับ สนับสนุนคำคำนวณคำดีครับเราก็สนับสนุนไปแล้วครับ ให้เจ้าหน้าที่ไปบัตรหน้าที่ไปแล้วครับเราไม่ไปสอบถามนะครับ เรายืนถ่าย การอำนวยความสะดวกการปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับห่างๆ อันนี้ขาวแดงครับขาวแดง นะขาวแดง นี่ครับ ท่านเรียกประชาชนจอดขาวแดงนะ นี่ครับเป็นขาวแดงครับนี่ขาวแดง ดูไปนะครับดูไปครับ เรานำเสนอครับนำเสนอครับเราก็ ดูการปฏิบัติหน้าที่ไปครับ เราอยากแข็งแข็งเราก็นำเสนอครับ เราไม่ไปก่อกวนนะครับผมที่อยู่บนฟุตบาทนะครับ ช่วงเวลาฝนตกโอเคหน่อยๆนะครับ เยี่ยมนะครับผม ขอให้ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์สี่แยกพัชโยธิน อันนี้ดาวกระจายนะครับดาวกระจาย ภาษาชาวบ้านเขายืนดักจับนะครับแต่ภาษาข้าราชการคือกวดขันวินัยจราจรนะครับ นะครับ นี่ขาวแดงทั้งหมดเลยครับเนี่ยขาวแดงทั้งหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยขาวแดงหมดเลยนะครับเนี่ย จุดครับสองจุดครับ อันนี้การอันตรายครับเนี่ยรถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยเห็นไหมอันตรายเนี่ย อันนี้เราไม่ขายหน้าประชาชนนะรถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยอันตราย เป็นทางโค้งครับ เราก็นำเสนอครับนำเสนอไปครับ ไปสั่งครับออกไปสั่ง ไม่รู้ใบปัดปีในมาป่ะครับเดี๋ยวดูใบก่อนใบปัดปีใน เป็นใบสั่งมือครับใบสั่งมือใบสั่งมือ เป็นใบสั่งมือครับ อันตรายครับผมบอกเลยเนี่ยอันตราย รถทางโค้งครับนี่ จอดนี่ใช่ป่ะทางโค้ง ท่านเรียกให้มาโชว์ไหนป่ะรถ โอ้โหน่ากลัวครับบอกเลยน่ากลัว ดูไว้นะครับเราก็นำเสนอไว้ครับนี่ ตรงนี้เป็น ทางม้าลายนะครับทางม้าลาย ใบสั่งใบเดียวครับใบสั่งใบเดียว ใบสั่งใบเดียวนะครับ เป็นใบสั่งใบเดียวนะปันปัดเป็นวินัยไม่มีนะไม่เห็นนะเห็นแค่ใบสั่งใบเดียวนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปั๊มหรือเปล่า ของพี่ได้ใบสั่งใบเดียวใช่ไหม มีใบสั่งใบเดียวนะ ป่ะเป็นใบสั่งใบเดียวนะครับ เป็นใบสั่งใบเดียวนะ ไม่เห็นเอกสารปรับเป็นวินัยนะผมไม่เห็นเอกสารนะ ปรับเป็นวินัยผมไม่เห็นนะผมเห็นแค่ใบสั่งใบเดียวนะ ไม่แน่แค่อาจปั๊มอยู่ในใบสั่งก็ได้นะผมไม่ไม่ทราบนะ แต่ถามประชาชนที่โดนคือใบสั่งใบเดียวนะ ผมใบสั่งใบเดียว ครับอ่าแล้วนำเสนอครับนำเสนอไปครับ เป็นใบสั่งมือนะครับ จริงต้องแนบด้วยไปใบสั่งปรับเป็นวินัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับผมผมไม่เห็นนะเห็นใบสั่งใบเดียวนะ ท่านอาจจะปั๊บอยู่ในใบสั่งก็ได้นะ ดูไปนะครับดูไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้น ครับเชิญครับรถเยอะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสี่แยกรัชโยธินครับสี่แยกรัชโยธิน ใครไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูนะครับผมนำเสนอนะครับนำเสนอ ถูกผิดว่าไปคำผิดนะครับ ตำรวจคำเดียวก็นำเสนอครับ นะครับ นี่ฟังนะครับนี่ เดี๋ยวถือใบสั่งมาครับใบสั่งเนี่ย ใบสั่งมาปึกหนึ่งแต่ไม่เห็นมันใบปรับเป็นวินัยนะ เขียนกับใบสั่งใบเดียว แต่อาจจะปั๊มอยู่ใน ในใบสั่งก็ได้นะเพราะผมไม่เห็นนะไม่แน่ใจนะ ผมไม่เห็นผมไม่แน่ใจนะ ดูไปนะครับสี่แยกรัชโยธินครับ เอาครับ ไม่ต้องมีป้ายแล้วครับยืนดีกว่าครับสบายกว่าครับยืนตามสี่แยกครับ น่าจะเป็นระเบียบของสนชนะครับระเบียบใหม่นะผมว่านะ ว่าน่าจะเป็นระเบียบใหม่ของสคชนะ เพราะส่วนมากจะยืนตามสี่แยกอย่างเงี้ย ทุกพื้นที่เลยเนี่ย ตามสี่แยกตาม ค่าเส้นขาวแดงนะครับ อันนี้หน้าสนนะครับผม ไกลๆหน่อยครับ น่าจะไปเสียค่าปรับก่อนหรือไม่ ผมกำลังเจรจากันอยู่ นะครับ ดูไกลๆนะครับเราซูมไปครับไกลๆ แยกรัชโยธินครับอ่าดูไปไกลนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับผ่านไปผ่านมาสี่แยกรัชโยธินครับใส่หมวกกันน็อกสองใบนะครับ อ่านำเสนอครับนำเสนอครับ นะครับ นำเสนอครับนำเสนอครับ มา ส่วนมากคนไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะครับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะเห็นป่ะ ส่วนมากจะโดนหมวกกันน็อกนะ หมวกกันน็อกงั้นเลย อ่า ถูกผิดก็ว่าไปตามผิดครับเขียนใบสั่งไปครับ สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับถูกผิดก็เขียนใบสั่งไปครับ อ่าเราดูตามปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับ ตรงนี้จะเส้นเป็นเส้นขาวแดงหมดเลยครับเนี่ยเส้นขาวแดงหมดเลยนะ ตรงนี้จะเป็นแยกครับนี่แยกใหญ่ สวัสดีพี่พี่ๆด้วยนะครับอ่านำเสนอครับนำเสนอครับ ตำรวจการมีแล้วก็นำเสนอครับขยันขันแข็งครับ ชั่วโมงนี้แหละไม่ร้อนครับ เพราะฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตกนะ ทีนี้แดดยังไม่ร้อนนะครับ แบบไปโปรยไปโปรยอ่ะครับมันจะไปโปรยหน่อย ดูไปนะครับดูไปนะครับ นำเสนอครับนำเสนอครับ เรานำเสนอตำรวจคำดีครับตำรวจคำดีเราก็นำเสนอชื่นชมไปครับ ชื่นชมไปครับชื่นชมไปครับ นะครับโหลด ขาวแดงนั่นแหละครับนุ่น ไปมา เส้นนู้นสายขาวแดงครับซ้ายมือแล้วครับ เดี๋ยวไปสั่งจอดขาวแดงแล้วครับ สี่แยกรัชโยธินครับจราจร สน.พหลโยธิน นาทีนึงครับ นี่อะไรครับ น่าจะไม่มีเอกสารหรือเปล่าครับ จากใส่ทะเบียนนะ คันนี้ โดนลากเข้าไปแล้วครับ โดนเข้าไปสอนอแล้วครับ ไม่แน่ใจเข้ามาโดนอะไร แต่มีป้ายทะเบียนนะ หรืออาจจะไม่มีใบขับขี่ โอ้แต่ประชาชนนั่นเดินไปนู่นแล้วหนู โอ้เสื้อน้ำเงินเดินไปนู่นแล้วหนูเจ้าของรถ รถนู่นรถลากไปนู่นแล้วครับรถลากเข้าไปสอนอแล้วหนู รถเข้าไปสอนอแล้วครับ ถ้าจะยึดรถก็ต้องมีไปกดยึดนะครับ แต่ประชาชนหนูเดินไปนู่นแล้วหนูที่เสื้อน้ำเงินหนูเดินไปนู่นแล้ว หนู แต่ลากรถเขาเข้าไปสอนอนู่นแล้วครับหนู ลากรถไปสอนอแล้วหนู อันนี้เราไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะครับ แต่ที่เขาเดินไปดูแล้วหนูเดินไป ข้างในแล้วแต่เจ้าที่ลากไปในสนแล้ว ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะ สี่แยกรัชโยธินครับ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งไงทางโค้งไหมครับ เลี้ยวซ้ายมาเส้นรัชดาเนี่ยโค้งมารัชดา โค้งมาเส้นรัชดา เลี้ยวมาซ้ายจะเจอเลยครับ นี่จะเป็นเส้นรัชดาโค้งมาเจอเลยนะ ประชาสัมพันธ์นะครับใส่หมวกกันน็อกก็ด้วยนะครับเราก็นำเสนอครับ ถูกผิดว่าไปตามผิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกใหญ่นี่เส้นทั้งเส้นเลยนะครับตรงนี้ไปแล้วน่าจะวอสิบสี่แล้ว เพราะแป๊บเดียวครับกดขันแป๊บเดียว แค่กดขันแป๊บเดียวครับ อ่าเรานำเสนอครับสี่แยกรัชโยธินครับอ่าถูกผิดก็ว่าไปตามผิดครับเราไม่สนับสนุนคนทำผิดนะ ประชาสัมพันธ์ด้วยใส่หมวกกันน็อกครับ สองใบนะครับเส้นนี้ แต่หาว่าเรามาสนับสนุนคนทำผิดเราไม่ได้สนับสนุนคนทำผิดนะครับ ทำดีเราก็ชื่นชมครับเนี่ยเราก็มาชื่นชมนำเสนอให้แล้วครับ ชื่นชมนำเสนอครับ รถตู้นั้นไม่จบอีกครับ นานละ ขอสิบสี่ครับ เข้าโรงพักไปแล้วครับเข้าสนไปแล้วครับ น่าจะได้เวลาครับเพราะ แป๊บเดียวครับไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงได้ กวดขันประมาณครึ่งชั่วโมงได้ น่าจะเป็นระเบียบนะของซอของชอ ขอชอนะผมว่าระเบียบใหม่ เป็นระเบียบใหม่นะครับ นี่ครับแยกหน้าสอนอหน้าสอนอเลย หน้าสอนอเลยไปหมดแล้วครับวอสี่แล้วครับน่าจะหมดเวลาครับหมดเวลา เนี่ยอ่านั่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วครับเพราะเจ้าหน้าที่ไม่มีแล้วไปหมดแล้วครับนี่ไปหมดแล้ว พอสิบสี่แล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลา ไม่ได้ดีนะครับเขาหมดเวลาไปดีเลิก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 เวลาไปดีเลิกงานไปดี อ่าสวัสดีพี่ๆด้วยครับนั้นเราขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับ เราจะไปทำธุระต่อสวัสดีครับ